เจ้า วันนี้ วันนี้ง่ายๆ ยืนอยู่ตี้หน้าบ้านนะเจ้า ฝนตกทั้งคืนเลยเจ้า นี่มีดอกพวงแสดก่ำลังจะบานเลยเจ้า วันนี้อากาศดีขนาดเลยเจ้า เย็นสบายเจ้า เอาเสื้อคลุมมาใส่นะเนาะ เดี๋ยวจะหื้อผ่อบรรยากาศหน้าบ้านนะเจ้า ว่ามันเป๋นจาใด ว่ามันงามขนาดเลยเจ้า อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านของเงอะงะนะเจ้า นี่ฝนตกเจ้า ต๋อนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะเจ้า หลังจากตี้ตกลงมาทั้งคืนแล้วเจ้า นี่อากาศก่ำลังเย็นสบายเลยเจ้า มีหมอกลง นี่ ต๋อนนี้ก็ยังตกปรอยๆ อยู่นะเจ้า นี่ค่ะ มีดอกพวงแสดก็ก่ำลังบานงามเลยเจ้า หน้าบ้าน ดอกสีส้ม นี่ต้นไม้ก็เขียวได้น้ำได้ฝน แล้วจะปาลงไปผ่อตี้น้ำต้าตี้บ้านนะเจ้า หลังจากตี้ฝนตกมาแล้วน้ำมันถ้าจะเพิ่มขึ้นมาแหมนักอยู่นะเจ้า แล้วก็มีก๋างโต้งตวยตี้เขาปลูกข้าวโพดนะเจ้า ต๋อนนี้ข้าวโพดก่ำลังจะออกดอก แต่เฮา เดี๋ยวเงอะงะจะปาไปผ่อนะเจ้า ไปผ่อบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ เย็นสบายๆ หลังจากตี้ฝนตกนะเจ้า เดินมาถึงแล้วเจ้า น้ำต้า อันนี้คือน้ำต้าของบ้านน้ำลาวนะเจ้า ประจ๋ำหมู่บ้านเลยนี่ ต๋อนนี้น้ำก็เริ่มนักขึ้นแล้วนะเจ้า พอมีฝนตกมา มีเปิ้นแป๋งแพตวย แป๋งแพเอาไว้เล่นน้ำนะเจ้า นี่ ต๋อนฮ้อนๆ นะเจ้า เขาก็จะมาแอ่ว มานั่งแอ่ว มานั่งเล่นกั๋นตี้นี่นะเจ้า มาเล่นน้ำคลายฮ้อน ช่วงเดือนเมษานี่มันจะฮ้อนขนาดเลยนะเจ้า เดี๋ยวถ้าช่วงสงกรานต์มานี่คนจะนักขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวถ้าถึงช่วงสงกรานต์เดี๋ยวจะมาถ่ายทำหื้อผ่อนะเจ้า ว่าคนมันนักขนาดไหนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปผ่อตี้สวนข้าวโพดกั๋นนะเจ้า ตี้ก๋างโต้งเนาะ ตี้เปิ้นปลูกข้าวโพดไว้ ต๋อนนี้ฝนตกแล้วก็ข้าวโพดหยังก็งามแล้วเจ้า ออกดอกละ นี่ฝนตกแต่ตะคืนนะเจ้า นี่ลมแฮงตวยนะ ใบไม้หล่น หล่นเต็มถนนเลย เต็มสะพานเลยเจ้า นี่ ต้นยูคาเจ้า นี่เป๋นของหมู่บ้านตี้ปลูกกั๋นไว้นะเจ้า ประมาณ 10 ปี๋ได้แล้วเจ้านี่ โอ้ ต้นใหญ่ เอาไว้ใจ๊หน้าบ้านนะเจ้า เวลามีก๋านมีงานตี้จะต้องได้ใจ๊ไม้ เฮาจะได้บ่ต้องไปตัดไม้ในป่านะเจ้า ก็เอาต้นไม้ตี้เฮาปลูกนี่เนาะไปใจ๊นะเจ้า นี่เป๋นศาลาพักริมน้ำ <laughs> ศาลาพักริมน้ำเจ้า เวลามาแอ่วมานั่งกิ๋นกั๋นก็จะมานั่งข้างศาลานี่นะเจ้า นี่ข้างศาลาก็จะมี เขาฮ้องว่าเสวียน นี่ตางข้างนี้เจ้า ฮ้องเสวียน ก็มาทำไว้ต๋อนตะตี้ มาทำบ่อเก็บน้ำนะเจ้า แล้วก็ทำแนวกั๋นไฟ แล้วก็ลวดมาทำเสวียนตะนี่ตวยเจ้า เอาไว้เก็บเศษใบไม้นะเจ้า ใบไม้เวลามันหล่นลงมา เฮาก็จะมากวาด กวาดแล้วก็จะเอามาเก็บใส่ในนี่ไว้ มาแป๋งเป๋นปุ๋ยหมักนะเจ้า นี่บรรยากาศเจ้า หลังจากตี้ฝนตกแล้ว มันเป๋นบรรยากาศตี้แบบหื้อความฮู้สึกว่า เฮ้ย มันอบอุ่นก่อเจ้า <laughs> มันเย็น มันสบายเนาะ อากาศก็ปลอดโปร่งโล่งเจ้า ต๋อนนี้ตี้หันมันมัวๆ หม่นๆ นี่คือหมอกลงนะเจ้า หลังจากตี้ฝนตกแล้วหมอกมันก็จะลงเยอะนะเจ้า นี่ปามาตั๊ดก๋างต้งเพ่นละเจ้า มาผ่อข้าวโพด ข้าวโพดก็ก่ำลังออกดอกเลยเจ้า แหมบ่เมินนะเจ้า ประมาณหลังสงกรานต์นี่เขาก็จะได้เก็บขายกั๋นแล้วเจ้า ปามาผ่อเนาะ อ้าว ก๋างต้งเจ้า ก๋างต้งวิวงามๆ นี่ หันกั๋นเต็มๆ ต๋าเลย นี่ งามเจ้า นี่คือบรรยากาศตี้บ้านเฮานะเจ้า บ้านน้ำลาว อำเภอเจียงคำนะเจ้า นี่ ตี้หันดอยสูงๆ ปู๊นเขาฮ้องว่าดอยภูลังกาเจ้า ตังบ้านน้ำลาวนี่จะอยู่ตังหลังดอยภูลังกานะเจ้า บ่ใจ้ตังขึ้นเนาะ ถ้าตังขึ้นนี่เขาจะไปขึ้นตี้ตำบลผาจ้างน้อย อำเภอปงนะเจ้า ภูลังกาเจ้า ถ้าใผได้แวะเวียนมาแอ่วตังนี้ก็แวะไปแอ่ว ขึ้นไปแอ่วผ่อได้เจ้า มีโครงก๋านหลวง มีหลายอย่างอยู่เจ้า ไปผ่อ เขาปลูกผักผลไม้ไว้เยอะนะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้ก็ มาเจ๊านี่นะเจ้า ต๋อนนี้เงื้องะก็อยู่ตี้ก๋างต้งแล้วเจ้า ก๋างต้งเนาะ กับบรรยากาศบ้านๆ บ้านนอกเนาะ ต๋ามชนบท พอหลังจากตี้ฝนตกมาแล้วก็อากาศก็จะอยู่ประมาณนี้นะเจ้า เนาะ เย็นเขียว ยิ่งนี่ยังต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยเจ้า เสื้อแขนยาวหรือเสื้อแขนเกิ่งบ่ฮู้เนาะ เอามาคลุมไว้เจ้า ก็ฮู้สึกว่ามันเย็นเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ ถ้าชอบจะใดก็จ้วยกดแชร์ กดไลก์ กดติดต๋ามหื้อเงื้องะตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋กับเงื้องะเนาะ จะได้มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไป สำหรับก๋านติดต๋ามชีวิตบ้านเกิดของเงื้องะนะเจ้า อยากจะหื้อทุกคนได้เห็นเนาะว่าบ้านเกิดของแต่ละถิ่นของแต่ละท้องที่นี่ มันก็มีดีบ่เหมือนกั๋น มีดีแต่ละอย่างแตกต่างกั๋นไปนะเจ้า แต่สำหรับเงื้องะแล้ว เงื้องะภูมิใจ๋เจ้า ตี้ได้เกิดเป๋นคนบ้านน้ำลาวนี่นะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย